ที่ผมได้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเองกลับไป ทำให้ผมได้ฝึกการทำอาหารและการลงมือทำขนมด้วยตนเอง ทำให้ผมนั้นมีความสุขและสนุกกับการ ทำขนมครับ
ที่หนูได้รับชุดฝึกการเรียนรู้ด้วยตนเอง ทำให้หนูได้ฝึกทักษะในการทำอาหารด้วยตนเอง และมีแม่มาให้คำแนะนำ ทำให้หนูมีความสุขกับการทำอาหารมากค่ะ
จากที่หนูได้กล่อง Student Box ไป หนูได้ฝึกทำขนมด้วยตนเอง เรียนรู้ด้วยตนเอง มีความสุขกับการทำ และแถมได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็มีคุณย่าที่คอยเป็นที่ปรึกษาระหว่างการทำขนมด้วยค่ะ
หลังจากที่ผมได้กล่องใบนี้ไป ผมเลยคิดว่าผมจะทำกล้วยบวชชีครับ เพราะบ้านผมมีกล้วย ผมชอบการเรียนรู้แบบนี้มากครับ เพราะมี ความสนุกและความท้าทายมากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรกมลจันมั่น วันนี้ผมได้กล่องมากล่องหนึ่ง ซึ่งเป็นกล่องที่มีของมากมาย ผมจะได้ทำเป็นกล้วยเชื่อม เพราะ ชุมชนของผมมีกล้วยเยอะแยะ ผมสนุกกับการเรียนรู้ครั้งนี้มากครับ